ำเออ เถ่าแก่ร้านเนื้อย่างถือคุณน้ำ แม่นบอก <laughs> ลงน้ำไว้จังไหนก่อน ลงหาแล้วเมื่อแรงพอกัน อยู่ร้านเนื้อย่างที <laughs> ขอบคุณลงหนาเด้อเถ่าแก่สาวสวย โอ้ยเจ้าคือว่าเถ่าไอ้ไม่บุญปะนะป้า เจ้าคือรอคือเก่าอยู่ปะนะ
ได้เท่าท้อเนี่ย
อันนี้น้องยังนี่
น้องสุภาพ
<laughs> สวัสดีน้องสุภาพ อันนี้น้องไพบูลย์เกิดนานมากหมอลำท่าล่าว่ามีแต่น้องเหมือนปะนะ ครับ แม่นี่ลีบ่น้อง มามามาจับมือจากบาทแน่คือเบาดีแท้ไอ้ที่ซื้อเบียร์สู้กิน เออเบาไม่มันกันเนอะ
ว่าไหม
เออเอาเบียร์ไปเลยหนึ่งลังน้องน้ำจ่าย
โอ้ยไปนะ
ภาพใจไงสู่แดดเดี๋ยวมันได้เด้อมื่อนี้เด้อครับก่อนอื่นหมอลำไพบูลย์เสียงท่องครับหมอลำไพบูลย์ผิวเทสง <laughs> หมอลำเจ้าภาพโดยเฉพาะครับ จ้างไม่ล่วงหน้าแล้ว เออปีหน้าก็สิโอนเงินมาจ้างให้พี่น้องฟังอีกปะนะ โอ้ยสาธุสาธุให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับมือนี้มาฉลอง เออความสำเร็จนะครับของเจ้าภาพใหญ่น้องเบิ่มกับน้องน้ำทิพย์คุณสุริยาศรีรักษา นะครับน้องน้ำทิพย์ศรีรักษานะครับน้องน้ำของเราเนาะ พร้อมกับเจ้าภาพร่วมครับท่านดร.ปรีดาคุณสุภาพรศรีรักษา เออคุณตาทวีสินเนาะ เออคุณยายกัลยา นะครับบนบานเนี่ยพ่อปูนะครับดอนตะปูองค์ศักดิ์สิทธิ์ของเฮาว่าให้ลูกเต้า มีความตั้งใจครับสิไปค้าไปขายไปหางไปมีอยู่ทางสหรัฐอเมริกา เออเดินเรื่องมากกับบ่โดนประสบผลสำเร็จเออมูไปเฮ็ดพร้อมกันบ่ผ่านจะคนบ่ซั่นมีครูนี่แหละจะแม่นเบิ่นโชคดีโอ้สาธุบุญบารมีเนี่ยพ่อปู่องค์ศักดิ์สิทธิ์ของเฮานะครับได้เข้าประเทศเข้าเมืองอย่างง่ายดายสมความมุ่งมั่นปรารถนากันเลย โอ้เพราะว่าเราบ่นไว้ว่าอย่างไหน
ว่าจังไหน
เนี่ยพ่อปู่เอ้ยขนูสำเร็จหนูสิเอาอาจารย์ไพบูลย์เสียงท่องกับคณะสุดใหญ่มาล่ำไปฟังว่าซั่น ป๊าดก็เลยสำเร็จอีหลีเออบาดนี้พี่น้องผู้ใดอยากสำเร็จอยากสมหวังกับบนเนี่ยพ่อปู่ว่าจังซั่นเด้อเออเสียวหมอลำไพบูลย์กับคณะมาล่ำถวายเนี่ยพ่อปู่ว่าซั่นเด้อแม่เด้อสำเร็จจังซี่แล้วแม่นบ่น้องน้ำปรบมือให้เจ้าภาพด้วยครับปรบมือปรบมือแสดงความยินดี ปีดาขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ไปสหรัฐอเมริกาก็ให้เจริญ ให้สะดวกให้สบายไปพ่อแต่คนดีๆเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีเงินร้อยล้านพันล้านกลับบ้านให้มั่งมีเด้อน้องน้ำเด้อร่ำรวยร่ำรวย ในโอกาสเดียวกันนี้ขอบพระคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองมีแต่ไอ้แต่พีมีแต่ผู้หูจักลึงแกน โดยเฉพาะท่านกำนันอุดม สุวรรณดีครับท่านกำนันอุดมนะครับประธานฝ่ายปกครองวันนี้ขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านด้วยนะครับพร้อมกับพี่ผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายยิ่งฝ่ายซ้ายสุภาพสตรีก็มีโอ้ยจะไม่ไปตอนซ่อนครับตำบล วังยาวเฮาเข้มแข็งมาเบิดทุกหมู่บ้านเลยขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านนะครับในตำบลวังยาวเฮาเจ้าของพื้นที่กับท่านผู้ใหญ่บุญเกิดเออผาเจ็ดสีหมู่เก่าเนาะขอบพระคุณนะครับปรบมืออีกครั้งนะครับปรบมืออีกครั้งอยู่นำกันจนแล้วพอละอ่ะ วันนี้หมอลำมีหลายคนหลายครูครับ ขอเบิกตัวนางเอกแย้มมายืนเป็นครูป้าป๋าซะก่อน <laughs> เออน้องแย้ม เออปิยพัฒน์เสียงทอง น้องท่าล่าน้องแซมน้องวิวน้องตุ้มตามเสียงทอง เออลูกหลานบ้าน น้องโน่เฮานี่แหละไปเรียนล่ำน้ำไปล่ำใสคนกับมักคนกับนิยมสมพรผู้รูปรอหน่วยการดี เออผู้ดีได้แม่เนาะได้พอเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวเสียงให้เพิ่นมาล่ำสู่ฟังครับยกแรกแหกหมาน ขอข้าละวะเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าพุ่มเจ้าวัดเจ้าว่าพระเดชพระคุณพระหลวงพ่อ กราบนมัสการขอบพระคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่เด้อผู้ข้าให้พี่น้องผู้มาฟังลำมื้อนี้จงโชคดีถึงลอตเตอรี่เป็นมหาเศรษฐีสุขูสุคนเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องน้องโน่โกสุมครับ มาพี่น้องมาสวัสดีครับ มันคือจะไปเสกบังไฟแต่เป็นตะมวนแต่คุ้มนี่ <laughs> บ่โดนบ่โดนรับใส่แค้นเข้าเดี๋ยวสิพระเจ้านั่นเลยนะ <laughs> ขอบคุณครับแม่ โอ้ นี่ละมองมักมาสั่นอาจารย์ขอรับประยุกต์ให้ผู้เฒ่าจะก่อนเด้อพัน เตรียมตัวเด้ออาจารย์โคก เอามาอีละ โอ้ยสาวสวยเมืองโกสมนี่ในกระไดพี่น้องสวดสวดต้อนรับน้องแย้มแน่ปิยพัฒน์เสียงทอง เออ อยู่บ้าน บ้านพักนอกตำบลย่าง ย่างน้อยโอ้สมพิสัยเขานี่ได้ไหมไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไพบูลย์เสียงทอง ตอนนี้ก็กำลัง เออสิไปได้ดีมีการมีงานก็เอินใส่ลูกหลานได้ไหมเด้ออ่ะ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามปี ปีปีสี่แล้วครับปีสี่แล้วจบมากก็เป็นทั้งคู่เป็นทั้งหมอลำโหลดลูก <laughs> โอละน้อง น้อง แล้วว่าขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมีคุณพระศรีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประกาศคัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ย่าพ่อปู่องค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องบ้านน้องโน น้องน้ำน้องเบิ่มได้ขอพรสำเร็จ ด้วยบารมีย่าพ่อปู่ คู่บ้านคู่เมืองน้องโนของเฮาจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานจงมาปกมาคุ้มมาคุมมาเลี้ยง หมอลำ ไว้ อ่อนละน้อง น้องนวล เอา มาคือปลาก่อนตายแดดแต่บัดนี้ <laughs> สู้แดดอีหลีผู้เบาคุ้มเลย <laughs> เอาละเรียกว่าสองมือยกใส่เขาคมกราบคารวะสาธุเด้อคุณผ่านนอพุทโธองลำมาได้มาลำหล่อสลองบุญคุณพอคิดอันใดละให้พอเห็นแจ้งสองธรรมให้ปัญญาเลิศลำสอดส่องสมองใสคิดอันใดไว้แวว ไว้แววเลื่อนผ่านประตูกิ่งละว่าสินตนขับเวลาลำลือโอให้เราคนฟังได้โยไปหลงฟอนใส่น้ำไปละไปหมดทุกกรรม ทุกกรรมคุณพระขอละกันให้มาปันละวิสาแบ่งคุ้มความรู้ความรู้เมื่อได้มาลำสุเบเส้นขอละวาทาให้ละมาสูงผู้ขาจะไล่ขังอย่างนี้ผู้ขาลำยุนนี่สถานที่สมนมคุณนั้นเดวพระพุ่มงาหักพระพุ่มงาหักได้รักษาเมืองบานมาบันดาลให้คนฟังสอดวงให้ยามป่ายาลุงพ่อแม่และพี่น้องฟังแล้วมวนใจคุณละบิดามารดาให้เรื่องพอละมาอยู่ไกลไกล ไกลไกลอะไรข้างวางป่าคุณทำคุณพระคุณทำคุณพระตลอดผู้มาพร้อมใจมาซองมาสิ่งเลี้ยงแนวสอดซองตลอดพี่และน้องไกลไกลละสุคนผู้อายุหลังอยู่คนมาเยินนั่งฟังก่อนอย่าเฝ้านี่เหมือนนอนและทองานวันนี้ก็ตุลีย้อนเดียวพนมขอดคมขาบางทีเออบางทีเด้อบางที่มันหยาบสาความเมาแต่ละตอนกะยะสะเฝ้าเดือดร้อนฟังก่อนอโหสีทั้งละพระสงฆ์องค์ขี้มาสกันคนน้อมคนน้อมเพราะว่าก่อนลำนี่จากความดีความสัวมันลบปิดนี่นี่ผลเข่าใส่กัน ใส่กันเนื้อผลเข่าใส่กันเนื้อ ธรรมดาเราพอขึ้นนั่นมั่มไม่ไหวถึงพ่อย่อถึงคู่เฮ็ดตามฮีจีตามคล้องสะกอนแมนบ่ลาสาวหมอลำน้องแย้มปิยพัฒน์เสียงทองขอเพิงบุญญาบารมีมณีลำในวัดในว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ควรสักการะบูชาผู้ข่าวเว้าในวัดก็จะให้เป็นกรรมลำในถ้ำก็จะให้เป็นบาปเด้อปู่เด้อเออพร้อมกับกราบสวัสดีแทบทักแทบเท่าคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเฮาชาวบ้านหนองโนเออตำบลวังยาวทุกทุกหมู่บ้านพี่น้องโกสมพิสัยบ้านใกล้ชิดติดกันเออได้ได้ข่าวทั้ง เฟซบุ๊ก เออว่ามื้อนี้น้องน้ำกับเสียเบิ่มเพิ่นหาอาจารย์ไพบูลย์มาฉลองพี่น้องบ่ย่านฮอดแดดบ่ย่านฮอดฝนโอ้ยจะแม่นดีคัก อ่ะฉะนั้นแล้วหมายความว่ามือใดได้เลิกลำมือแม่นวันดีตรงราศีสงเคราะห์แม่นยามดินได้มาใช้ดินด้วยเธอเพราะยามถือกระทะเลิกถือสมรอยรังแม่นยามศรัทธาเตรียมเขานำมาต้อนรับป่าใสตามละประเพณีไทยเหตุของเดิมเขาละภาษาพุทธมาตามอาข้าวตามข่าวตามข่าวข่าวเล็กน้อยพอรู้